สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าฟังเพลินครับช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับเป็นช่องรายการเรื่องเล่าสไตล์วิทยุกระจายเสียงท่านสามารถเปิดฟังไว้ไม่ต้องดูจอนะครับเปิดฟังแต่เสียงแล้วก็ขับรถไปด้วยหรือทำหน้าที่การงานภารกิจต่างๆของท่านได้เหมือนเปิดวิทยุไว้นะครับประมาณนั้น วันนี้ครับจะพาไปฟังเรื่องราวนะครับที่เป็นความเชื่อตำนาน สิ่งลี้ลับอะไรต่างๆที่สะท้อนให้เห็นนะครับของชาวภาคเหนือบ้าง หลังจากที่ฟัง ใต้ก็มีกลางก็มีอีสานก็มีวันนี้ไปฟังภาคเหนือครับ ภาคเหนือนี่มีตำนานหลายอย่างนะครับอย่างเช่นตำนานเรื่อง แมงสี่หูห้าตา เป็นสัตว์วิเศษผู้บันดาลโชคลาภครับ ตำนานนี้ครับแมงสี่หูห้าตา เป็นเรื่องราวที่โดดเด่นในดินแดนล้านนา โดยมีตัวเอกก็คืออ้ายทุกขตะ อ้ายทุกขตะเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่ชีวิตเต็มไปด้วยความยากจนและรันทดนะครับ เขาได้รับคำสั่งเสียจากพ่อให้ไปดักจับสัตว์ที่ติดบ่วงอยู่ณหน้าถ้ำตามที่กำหนด ซึ่งสัตว์นั้นก็คือแมงสี่หูห้าตา เป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะอ้วนกลม ขนปกคลุม มีสี่หูและห้าตาครับ ผมนึกไปถึงโตโตโร่นะหรือไม่ก็โดเรมอนนะตอนนี้ อ้ายทุกขตะนะครับนำแมงสี่หูห้าตากลับมาเลี้ยงที่บ้าน และก็พบว่า มันกินถ่านที่ติดไฟเป็นอาหาร และถ่ายออกมาเป็นทองคำครับ ทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ด้วยความมั่งคั่งนี้ครับอ้ายทุกขตะจึงได้แต่งงานกับพระธิดาของพระเจ้าพันธุมติราช และได้ขึ้นของราชเป็นกษัตริย์ในที่สุด ฮะ คือ <laughs> คือแค่รวยนี่ก็ได้ นะครับโอ้โหได้ได้ลูก ได้พระธิดาเลยอะตำนานนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อความสนุกสนานนะครับ แต่ยังแฝงไปด้วยหลักธรรมคำสอนนะครับก็คือ เปรียบเทียบสี่หูคือพรหมวิหารสี่ อ๋อ คือจะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ส่วนห้าตาก็คือมีศีลห้าครับที่เป็นพื้นฐานการดำเนินชีวิตที่ดี ที่เชื่อกันว่า หากผู้ใดมีคุณธรรมเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ครับ เข้าใจแล้วนะครับ ทำไมพระธิดาถึงปิ๊ง ต่อมาครับ ผีม้าบ้อง ไม่มีที่ไหนในภาคอื่นของไทยมีที่ภาคเหนืออย่างเดียว ผีม้าบ้องครับ เป็นตำนานภูตผีที่น่าสะพรึงกลัวอีกหนึ่งของภาคเหนือ โดยเป็นวิญญาณที่เข้าสิงสู่ร่างมนุษย์ ทำให้ผู้คนนั้นกลายเป็นผีครึ่งม้าครึ่งคนในยามค่ำคืน เพื่อออกหากินซากศพ หรือของโสโครกครับ คล้ายๆผีปอบหรือผีกระสือเลยเนาะ แต่จะกลับคืนสู่ร่างปกติในตอนเช้า ตำนานเล่าคือ นายแก้วกับนายคำเพื่อนรัก นายคำนี่มีพฤติกรรมผิดปกติในยามค่ำคืน นายแก้วจึงสะกดรอยตามไป และได้พบว่านายคำเนี่ยกลายเป็นผีม้าบ้องที่กำลังกินซากควายเน่าอยู่ ด้วยความช่วยเหลือจากอาจารย์อาคมครับ นายแก้วก็ได้วางกับดักด้วยการไปเอาพริก ไปทาที่หัวกะโหลกซากควาย แล้วก็ใช้ไข่ไก่เสกนะครับ ขว้างใส่นายคำเพื่อชะลอการไล่ล่า จนในที่สุดเขาสามารถหนีกลับมาอย่างบ้านได้ โดยได้หันบันไดบ้านเนี่ยกลับหัวกลับท้าย เพื่อขัดขวางไม่ให้ผีเนี่ยขึ้นบ้านได้สำเร็จครับ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนโบราณที่ว่าหากทำเช่นนี้ ผีจะไม่สามารถตามมาได้ครับ คืออันแรกนี่ก็เอาพริก ไปทาหัวกะโหลก จนผีมาบ้องแสบแล้ว เผ็ดนะครับ แสบลิ้น พอจะ วิ่งไล่ล่าดิ เอาไข่ไก่เสกนะครับ ขว้างใส่อีกนะ แล้วก็มากลับบันไดอีกนะครับ อ่ะ นี่คือเรื่องเล่าของทางภาคเหนือนะครับ อันที่สามครับ ผีปะกะโลงนะครับ ผีปะกะโลง อาจฟังดูคล้ายกุศโลบายที่ใช้สำหรับขู่เด็กๆนะครับ ไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้านในเวลากลางคืน ผีปะกะโลงนี่ถูกบรรยายว่าเป็นชายชราหนวดยาว ผมยาว และชอบปรากฏตัวในป่า เพื่อจับเด็กที่หนีเที่ยวกลางคืนนะครับ โดยจะขอให้เด็กนี่ช่วยหาเหาให้ แต่สิ่งที่หล่นออกมาจากเส้นผมนะครับ ตอนที่เด็กหา กลับเป็นงู เป็นตะขาบ แล้วก็เป็นแมงป่องครับ หากเด็กคนใดกลัวและคิดจะวิ่งหนีครับ ผีปักกะโลงก็จะจับฉีกขาครับ หลวงเข้าไป เอาตับไตไส้พุงออกมากิน แต่หากเด็กคนใดใจกล้าครับ และยอมช่วยหาเหา จนพอใจแล้ว ผีปักกะโลงก็จะให้เข็มทองเป็นรางวัลในการตอบแทนครับ เออ มีแต่เหนือจริงๆล่ะ ต่อมาครับ ผีพ่อเกิด ผีแม่เกิด และผีสองนาง ผีพ่อเกิดแม่เกิดเนี่ย แสดงถึงความผูกพันของชาวล้านนากับโลกหลังความตายนะครับ คือพวกเขาเชื่อว่า ทุกคนเคยมีพ่อแม่ในโลกแห่งวิญญาณ ก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งเมื่อเด็กเล็กๆหายป่วยอ่าป่วยไข้ไม่หายนะครับ คือเป็นไข้แล้วรักษาไม่หายสักทีเนี่ยชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากผีพ่อเกิดผีแม่เกิด ที่อยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยคิดถึง และก็อยากให้ลูกกลับไปอยู่ด้วย จึงมีการทำพิธีส่งพ่อเกิดแม่เกิดนะครับเพื่อบอกเล่าว่า ขอให้วิญญาณพ่อแม่หยุดการรบกวนลูกหลานบนโลกมนุษย์นะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยหายจากอาการป่วยไข้ ส่วนตำนานผีสองนางครับ อ่า เป็นความเชื่อที่ น่ากลัว ที่เกี่ยวข้องกับการหลอกล่อชายหนุ่ม โดยเชื่อว่า ต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งแยกออกเป็นสองกิ่ง เป็นที่สิงสถิตของผีสองนางผู้มีรูปร่างหน้าตาสวยงามครับ ที่จะปรากฏตัวเพื่อล่อลวงชายหนุ่มเนี่ยที่ผ่านไปมา ทำให้ชายหนุ่มคนนั้น ตกอยู่ในภวังค์ และไม่กินไม่นอน นะครับจนเสียชีวิตในที่สุดได้ การจะช่วยชายหนุ่มนั้นจำเป็นต้องอาศัยหมออาคมที่มีวิชาแก่กล้าครับ เพื่อทำพิธีตัดขาดความสัมพันธ์กับผีสองนาง และนำตัวชายหนุ่มนั้นกลับมายังบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ เรื่องเล่าและตำนานเหล่านี้ครับได้สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมความเชื่อของชาวล้านนาหรือแม้แต่ชาวภาคเหนือในจังหวัดต่างๆด้วย แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปครับแต่ความเชื่อและความศรัทธานี้ยังคงอยู่และเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของภาคเหนือ คุณเคยได้ยินตำนานเรื่องอื่นๆที่คล้ายกันแบบนี้ในภูมิภาคหรือในภาคจังหวัดอื่นบ้างหรือไม่ เล่าสู่กันฟังกันได้นะครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ หากท่านชอบเรื่องนี้ ฝากนิดเดียวครับกดไลค์ให้หน่อย หรือว่าจะกดติดตามจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไปก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ